สวัสดีทุกท่าน วันนี้งานอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเร็วนะทุกท่าน เพราะว่ามันเป็นงานเก็บรายละเอียด วันนี้เราติดตั้งแผ่นนะ บานสไลด์นะทุกท่านนะ ตั้งขึ้นนะฮะ แล้วก็ทำกรอบบัว ตกแต่งตัวครอบเสาเนาะ ตัวครอบเสานะ ทำตัวครอบเสานะทุกท่าน
บาโต
บาโตพอดีเลย เออ รถไอติมมา เพิ่งจะกินอันนั้นไป กินหรือเปล่า ไป อ่ะ ฮะ
อยาก
กินหรือเปล่ายายมอน กินไอติมไหม มา มา ไอติมมาทางนั้น ไป กินไอติม กินไอติม มีอันละ 10 อ่ะ เอาอันละ 10 อันละ 10 มีหยังแน่
อันนี้ 10 บาทครับ
ปัง 10 บาท
20 ครับ ตามป้ายเลยครับ
เอามา ยายมอน เดี๋ยวกินไอติมก่อน ฮะ เอามากินไอติม เพิ่งจะกินขนมไปเมื่อกี้ผม เดี๋ยวให้ทีมงานกินนะ ผมยังแน่นอยู่นะพี่น้องเอ้ย ยังแน่นอยู่ เดี๋ยวเลี้ยงไอติมทีมงานก่อน จะกินไหม เอาเยมอน เอาอันละ 10 เหมือนกัน เอารสอะไรเยมอน วานิลาบ่ เอากะทิเนาะ เออ เอากะทิ ไอ้ศาสตร์เด้ เอาอยู่บ่ไอ้ศาสตร์นะ เอาอยู่เนาะ เอากะทิคือกันเนาะ เอากะทิเยมอน เอาให้ไอ้ศาสตร์เจ้าเนี่ย เออ 30 บาท ครับ รถไอติมมา เดี๋ยวให้ทีมงานกินไอติมก่อนนะทุกท่าน โอ้ สตาร์ทมือคักเลย
นี่โตไปได้ห้าโตอ่ะ
นะ กินไอติมให้อิ่มก่อน เมื่อกี้ก็เอาปลา ตอนแรกว่าจะเอามาให้สามารถนะท่านปลา แต่ว่าสามารถไม่อยู่ ก็เลยให้ลุงสาดแทน เฮ็ดเมนูอิหยังล่ะบัดนี้
ว่าสิหมกหม้อเอาอันแหละ
หมกบ่ โอ้
หมกใส่กระทะเลยแหละ
หมกใส่กระทะ หม้อก็มี โอ้ กระทะน้อยที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้เนาะ กระทะอันน้อยนะพี่น้องเอ้ย พอดีเลยเนาะ กระทะอะไรเนาะ เอาเปาะพอดีเลย เอาเลียไปก่อน
ควันไฟ
ควันไฟว่ะ
แสบตาควันไฟ
นั่นน่ะ เลียเลย เลียทั้งสองอันเลย ของไอ้ศาสตร์ก็เอาเลย แล้วกล้ากินต่อเจ้าอยู่บ่
ควันไฟ ควันไฟที่ตา ตาบอด
โอ้
ไฟอย่าลุกดึกเลยกระเตา
อย่าไปใกล้ควันไฟ
ควันไฟถึกตา ตาบอดเลยบ่ โอ้ เป็นตาย้านแท้
ไฟมันควัน
เออ เสื้อใหม่พี่น้องเอ้ย
เจ้าใส่เสื้อใหม่นี่ขึ้นออกงาน
อันนี้นะออกงานแล้วบ่
ออกงานขึ้นเสื้อ
โอ้ ได้เสื้องามออกงานเลยตัว
คืนนี่แหละ
เจ้าฟ้อนนำเขาอยู่บ่ ไอ้ถามอีหลีเมื่อคืนนี่
ฟ้อน
บ่ได้ฟ้อน
บ่ได้ฟ้อน เป็นมือกลองบ่ได้ฟ้อน
เออ
กลอง มือกลอง บ่นักร้อง มือกลอง
โอ้ แม่นบ่เนาะ บ่ย้าน ย้านเจ้าไปเต้นอาหารแต่เมื่อคืนแล้ว
มือกลองคือมือกลอง
เออ
นักร้องคือนักร้อง
เรา เจ้าฮ้องเพลงม่วนอยู่บ่
ร้องเพลงบ่เป็น
บ่ อันนึกว่าเจ้าฮ้องเพลงเสียงม่วนเสียงหยังจังซี่นะสิ
มือกลองร้องเพลงบ่เป็น ตีแต่กลอง โอ้ยเมื่อย
เออ เออ
แต่ว่าตีกลองดีๆครับ แดนเซอร์ก็ลักหอมแก้มเขา
อันนั้นน่ะ
คืนนี่
แม่นเจ้าไปอันเอาเงินไปใส่นมแดนเซอร์บ่
บ่ บ่ บ่
เออ <laughs> เออ เอา พอดีว่าผมมาแต่กุสุมาน ผมก็ซื้อขนมกินมานำทางแล้ว
วัยรุ่นตีกันจากที่บ้านไหน
เมื่อคืนนี่นะ วัยรุ่นตีกัน
มันมืด
มันมืด
เห็นเขา
เออ เอา
วัยรุ่นตีกันเมื่อคืนนี่จากที่บ้านไหน
เออ จักแถวบ้านใด เออ เอา อย่าไปตีนำเขาก็พอแล้วล่ะ
บ่ตีดอก คงจักเขา
เออ เออ นะ เดี๋ยวก็มาลุยงานต่อนะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไอติมทีมงาน ทีมงานกินเร็วจังเลย วิศวะหมดแล้วบ่ โอ้ กินไอติมหมดแล้ว พักกินข้าวเที่ยงก่อนบ่
เที่ยงกินนะ
ยังบ่ ตัดแผ่นได้แผ่นเดียวเที่ยงเลย <laughs> ตัดไม้ฝาแผ่นเดียวเที่ยงซะเลย มันเกินไป